เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพครับ กระผมนายพิพัฒน์ชัยนาคทองสุข ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร ซึ่งข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอน ในรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ โรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ครับ โดยข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าขอเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามขั้นตอนและสามารถสรุปได้ดังนี้ครับ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ประการที่หนึ่ง จากการที่ข้าพเจ้าได้สังเกตการรับประทานอาหารในช่วงพักกลางวันของนักเรียนนั้นพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมในการรับประทานอาหารที่เร่งรีบครับ นักเรียนไม่ค่อยเคี้ยวอาหารหรือเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด เนื่องจากนักเรียนนั้นอาจจะเร่งรีบไปทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจในช่วงพักกลางวันครับ ทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบระบบย่อยอาหารของนักเรียน ซึ่งตัวนักเรียนเองก็ยังไม่ทราบถึงผลกระทบที่ตามมาที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง ซึ่งระบบย่อยอาหารนั้นเป็นระบบที่สำคัญมากต่อการดำรงชีวิต ทั้งในด้านสุขภาพและในด้านการเจริญเติบโตเป็นต้นครับ ประการที่สอง ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาของตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าพบว่า ตัวข้าพเจ้าเองนั้นเน้นการบรรยายมากจนเกินไปครับทำให้ผู้เรียนนั้นไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอนก็เลยเกิดความไม่สนุก ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย ไม่มีแรงจูงใจครับ และนักเรียนบางคนนั้น ไม่กล้าแสดงออก หรือไม่มีโอกาสออกมาแสดงออกครับ แล้วก็ไม่กล้าตอบคำถามครับ จากปัญหาที่พบนั้นข้าพเจ้าได้ปรับเปลี่ยนแนวทางและวิธีการในการจัดการเรียนการสอนของตนเองใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และเป้าหมายของการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศในการเรียนการสอนให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกครับ ให้ผู้เรียนได้ทำงานเป็นกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในกลุ่ม และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันในกลุ่มครับ จากการที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมานั้น ข้าพเจ้าจึงหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการศึกษา ค้นคว้า และริเริ่มนำสิ่งใหม่ๆ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองครับ แล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นเพียงผู้แนะนำกระตุ้นและอำนวยความสะดวก ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น ได้นำเพลง ได้นำเกม มาสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน มีความสุขในการเรียนและกล้าที่จะแสดงออกครับ ซึ่งข้าพเจ้าเองได้เลือกใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือที่เรียกว่า โคไฟสเต็ป ซึ่งเป็นแนวทางการสอนหนึ่งของการเรียนการสอนเชิงรุกแบบ Active Learning ครับ เน้นให้ผู้เรียนนั้นได้สร้างความรู้ด้วยตนเอง ให้นักเรียนมีการปฏิบัติกิจกรรมโดยการทำงานเป็นกลุ่มแบบรวมพลัง ให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการทำงานครับ บทบาทของผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ ส่วนบทบาทของครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกครับ แนวทางการรวมพลังนั้นข้าพเจ้าได้ใช้แนวทางในการจัดกลุ่ม โดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คนครับ ซึ่งที่เรียกว่า Gang of Four นั่นเองครับ มีการคละทั้งเพศชายและเพศหญิงอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ในกลุ่มนั้นก็จะมีนักเรียนกลุ่มที่เก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มอ่อนอยู่ในกลุ่มร่วมกันครับ เพื่อให้ผู้เรียนร่วมด้วยช่วยกัน ในการทำงานจนงานสำเร็จและทุกคนบรรลุเป้าหมายเดียวกันครับ โดยการเรียนรู้แบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอนนั้น มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นเสนอสิ่งเร้าและระบุคำถามสำคัญ ขั้นตอนนี้ข้าพเจ้าได้นำบทเพลงเป็นบทเพลงง่ายๆประกอบท่าทาง เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าสู่บทเรียนนะครับ แล้วก็มีการซักถาม มีการตอบคำถาม เพื่อทดสอบความรู้ก่อนเรียนกับนักเรียนด้วยครับ ขั้นตอนที่สอง ขั้นแสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์อย่างรวมพลัง สำหรับขั้นตอนนี้นักเรียนนั้นจะได้ศึกษาใบความรู้ และข้าพเจ้าก็จะได้อ่านให้นักเรียนนั้นอ่านออกเสียงพร้อมกันครับ เพื่อดึงความสนใจให้กับนักเรียนบางคนที่ยังไม่ค่อยสนใจกลับเข้าสู่เนื้อหา โดยครูใช้เทคนิคกระตุ้นการอ่านเข้ามาเสริมเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมอ่าน แล้วก็ศึกษาใบความรู้พร้อมๆกันครับ ขั้นที่สาม ขั้นรวมพลังอภิปราย สร้างความรู้ นักเรียนแต่ละกลุ่มจะได้ร่วมการอภิปรายประเด็นความรู้ เพื่อนำไปสู่การหาข้อสรุป และช่วยการออกแบบผังความคิดในเรื่องของความสำคัญของระบบย่อยอาหารด้วยครับ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นสื่อสารและสะท้อนความคิดอย่างรวมพลัง ขั้นตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะได้ออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มของตนเองนะครับ ทุกคนจะได้ออกมานำเสนอด้วยกันนะครับ แต่ก่อนออกมานำเสนอนั้น ข้าพเจ้าได้นำเกมการจับสลากมาใช้นะครับ ก่อนที่จะออกมานำเสนอนั้นให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาจับสลาก ซึ่งได้รับความสนใจกับนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับ นักเรียนก็จะดีใจที่ได้รู้ผลการจับสลากแล้วก็คือเกิดความสนุกสนาน ลดการผ่อนคลายและความตึงเครียดก่อนที่จะออกมานำเสนอนะครับ เนื่องจากว่าการนำเสนอนั้นบางกลุ่มเนี่ยเขินอายแล้วก็ไม่กล้าที่จะออกนำเสนอหรือพอมานำเสนอก็พูดเสียงเบานะครับ เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดการกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็เมื่อระหว่างการนำเสนอเมื่อจบการนำเสนอแต่ละกลุ่มนั้นนะครับ คุณครูกับนักเรียนก็ช่วยกันสรุปผลงานของแต่ละกลุ่มนะครับ เป็นการสรุปความรู้บทเรียนสำคัญของแต่ละกลุ่มด้วยครับ ขั้นที่ห้า ขั้นรวมพลังประยุกต์และตอบแทนสังคม ขั้นตอนนี้นักเรียนทุกคนจะได้สร้างชิ้นงานเป็นการบ้าน เพื่อนำมาจัดเป็นป้ายนิเทศครับ เพื่อให้ห้องอื่นๆ หรือเพื่อนชั้นเรียนอื่นเนี่ยได้มาศึกษาได้มาชมผลงานของนักเรียนที่ได้สร้างชิ้นงานมานะครับ เป็นการสร้างความรู้แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับห้องอื่นๆด้วยนะครับ และจากคลิปวิดีโอที่ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนไปแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้ดำเนินการคือ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการ วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคาร สอง ได้ริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนออกแบบและปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนและแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่ความสุขครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือนักเรียนสามารถเขียนอธิบายผลการทำงานของระบบย่อยอาหาร และก็สามารถสร้างชิ้นงานในเรื่องของระบบย่อยอาหารอยู่ในระดับดีครับ นักเรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอยู่ในระดับดีเยี่ยมครับ และนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ และข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ